ชุดปราบเซียนนะคะ เป็นชุดระเบิดหัวมัน วันนี้นะคะเห็นไหมคะพระเอกที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะอะมิโนพืชแบล็คเรียกว่าอะมิโนพืชแบล็คอะมิโนพืชแบล็คคืออะไรเดี๋ยววันนี้ต้องมีคำตอบกันค่ะ คือวันนี้ต้องหยิบตัวแบล็คขึ้นมานะคะ เพราะว่านิดนึงค่ะทุกท่านคือขายดีมาก คือขายดีมาก คือบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็น จุลินทรีย์นะคะที่ช่วยเพิ่มการสร้างแป้งเร่งการขยายหัวมันนะคะ ช่วยเพิ่มน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ในการเพิ่มความแข็งแรงของระบบรากและท่อน้ำเลี้ยง และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าช่วยเพิ่มโปรตีนแป้งเท่านั้นนะคะ หรือเพิ่มน้ำหนักเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน แต่ตัวนี้นะคะยังช่วยรักษาโรคเชื้อราในกลุ่มเชื้อรานะคะ โรคเน่า รากเน่า ผลเน่า ถามว่าวิธีการใช้เราใช้อย่างไร ในช่วงของระยะการเติบโต ถ้าเป็นในช่วงของการบำรุง ถ้าเป็นช่วงในของการบำรุงนะคะ แนะนำให้ใช้ ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ต้องจะแถมฝานะคะ แบบนี้ไปให้นะคะ ฝานี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย จะมีปริมาณนะคะ ซีซี เอ็ม แอล อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ห้าสิบซีซี แบบนี้นะคะ บำรุงนะคะ ช่วงระยะบำรุงนะคะ ฉีดพ่นแบบบางๆได้เลยนะคะ ขวดเล็ก มีขนาดเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แบบนี้นะคะ จากนี่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบบนี้นะ เป็นขนาดทดลอง จะบอกว่า เล็กนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยนะคะ อันนี้ถามว่าขวดเล็กนี้นะคะ ฉีดได้ประมาณกี่ไร่ ขวดเล็กนี้นะคะ สามารถฉีดได้ สามถึงห้า ไร่นะคะ แบล็กตัวนี้นะคะ ขวดเล็กนะคะ ฉีดได้ สามถึงห้า ไร่นะคะ นี่เรามีสองขนาด ขวดใหญ่มี หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตร เท่ากับ พัน มิลลิลิตร หนึ่ง ลิตรนะคะ พัน มิลลิลิตร ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ไร่ ถามว่าตัว โฟร์ทรี นะคะ กับตัวอะมิโนแบล็กสามารถที่จะผสมรวมกันได้หรือไม่ ตอบตรงนี้นะคะว่าสามารถที่จะผสมรวมกันได้นะคะ สามารถผสมรวมกันได้นะคะ สองตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่ ถ้าผสมสองตัวนี้นะคะ แต่จะมีข้อแม้นิดนึงค่ะ ที่ห้ามผสมเลยก็คือเคมีนะคะอ่า เคมีเนี่ยห้ามผสมเข้าไปนะคะ ถ้าผสมกับสองตัวนี้ห้ามผสมเคมีเข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวเคมีเนี่ยมันจะมาทำลายจุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ผสมรวมกันนะคะ ทุกท่าน ฉีดช่วงไหน ฉีดช่วงเช้าได้ไหมได้เอ้ยฉีดช่วงเย็นล่ะน้องได้ไหมได้บ่ายนี่ไม่แนะนำนะร้อนเนาะอย่าออกไปเลยเนาะนอนดีกว่า ก็แนะนำไปนะคะ ให้ฉีดช่วงเช้าช่วงเช้าเนี่ยฉีดก่อนเก้าโมงเช้านะคะ จะดีที่สุด ถ้าฉีดช่วงช่วงเช้าเนี่ยแนะนำให้ฉีดก่อนเก้าโมงเช้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะฉีดช่วงเย็น แนะนำให้ฉีดตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะอ่าสองสามทุ่มก็นอนเถอะไม่เรียกว่าเย็นแล้วนะคะ ทุกท่านไปนอนเถอะนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ เป็นขนาดทดลองบางคนบอกว่าน้องพี่ลองก่อนแล้วกันอยากระเบิดหัวมันแต่อยากทดลองก่อน ส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านมา เดี๋ยวน้องจะทำการส่งและส่งให้ถึงหน้าบ้าน